ครับสวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับครัวไก่ชาววังอีกแล้วนะครับที่เห็นนี่ก็คือไก่บ้านนะครับไซส์ประมาณเกือบสองโลนะครับวันนี้เราจะมาแกงป่าไก่บ้านนะครับช่วงโควิดแบบนี้ต้องสมุนไพรเยอะๆนะครับมาติดตามกันเลยครับ ครับ มันไก่นะครับนี่นะฮะเอาออกมาเดี๋ยวเราไว้ผัดน้ำพริกนะครับ เคล็ดลับนะครับ นี่นะครับชิ้นใหญ่ๆสะใจสะใจนะครับนี่ครับผม เกลือนิดหน่อย ผิวมะกรูดหนึ่งช้อน กระเทียมหนึ่งถ้วยนะครับเยอะๆหน่อยก็ได้ ข่านะครับหนึ่งถ้วยนะฮะ ตะไคร้ครับ กระชายนะครับหนึ่งถ้วยนี่นะครับ หอมแดงนะครับ พริกแห้งนะครับตามชอบเลยนะครับแกงป่าต้องเผ็ดๆนะฮะ นี่นะครับ กะปินะครับหนึ่งช้อน ร้อยครับ พริกหยวกแดงหรือพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ชายครับซอยหยาบๆ มะเขือเปราะนะครับ แช่น้ำไว้นะครับ มะเขือพวงสักหนึ่งถ้วยนะครับ นี่นะครับกะเพราล้างและเด็ดนะครับหนึ่งถ้วยนะครับ ใบมะกรูดฉีกสักแปดใบนะครับ กระทะร้อนแล้วนะครับเอามันไก่ที่เลาะออกมาเมื่อกี้ลงไปเจียวให้แตกมันนะครับ เอาน้ำพริกลงไปผัดให้หอมนะครับ น้ำพริกหอมแล้วเอาไก่ลงไปผัดนะครับให้เนื้อพอตึงๆนะครับ เติมน้ำพอท่วมเนื้อไก่นะครับ ครับเนื้อไก่ก็สุกแล้วนะครับช้อนเอาฟองออกหน่อยนะครับ ผงปรุงรสรสไก่ครับหนึ่งช้อนครับ น้ำปลาสักสองทัพพีนะครับ ชิมครับ อืมโอเคเลยครับรสชาติได้แล้วนะครับ กระชายครับใส่ไปเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยพริกครับใส่ไปเลยครับ มะเขือเปราะใส่ไปครับ ตามด้วยมะเขือพวงครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะครับใส่ไปครับผม สุดท้ายท้ายสุดใบกระเพรานะครับใส่ไป ครับปิดเตาเลยนะครับ อือหือหอมมากๆเลยครับเพื่อนๆโอ้กลิ่นเครื่องเทศนี่ครับสีสันน่ากินมากๆเลยครับกินทะลุจอเลยนะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ